อ่าโอเค ครับ โอเคครับ
ตานะครับ เราร่วมสถาบันมาด้วยกันเกือบทั้งนั้น ผมนี่เป็นรุ่นน้อง ไอ้สถาบันที่ผมว่านี่คือมหาลัยวัวชน แต่ผมเห็นท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่นั่งอยู่ในนี้ส่วนใหญ่เราก็คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ เราร่วมสถาบันมาด้วยกันเกือบทั้งนั้น แต่บังเอิญเนี่ย โกติเนี่ยครับซึ่งผมโกตินี่ อาจจะเรียนเก่ง สำเร็จไปแล้วสำเร็จ ไม่ยอมสำเร็จสักทีนะครับไอ้ไอ้เรียนวิทยาลัยมหาลัยอย่างนี้นะครับนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่ชายผมมีคนคือโกอ่างนะ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ผมเป็นลูกศิษย์เป็นเพื่อนร่วมเรียนด้วยกันแล้วก็เป็นลูกศิษย์ด้วย วันนี้ก็ ยังเรียนไม่จบแต่ต้องไปเรียนด้วยกันอยู่ตลอดเวลาใจนะครับ ดีใจที่ทั้งคู่ ได้ตัดสินใจครองรักครองชีวิตกันนะครับ วันนี้อะไรบ้างวันนี้วันสำคัญอย่างน้อยพี่ชายผมโกตินี่ จะได้มีแม่อีกคนหนึ่งครับ และก็ดีใจนะครับ ที่ทั้งคู่ได้ตัดสินใจ ครองรักครองชีวิตกันมา ผมก็คงไม่มีก็คงไม่มีอะไรจะกล่าวผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ช่วยดลบันดาลให้ทั้งเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาว จงครองรักครองเรือน กัน ตลอดไปและก็ ขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ฝากเจ้าสาวนิดเดียวช่วยดูแลพี่ชายผมด้วยขอบคุณมากครับ
และก็ซึ้ง น้ำใจแขกที่มาทุกคน ซาบซึ้งมากในชีวิต เพื่อน พรรคพวก พี่น้องญาติมาหมด รู้สึกดีใจมากๆเหตุที่ ต้องแต่งงานเพราะว่าตาผมเนี่ยมองข้างขวานี่ไม่เห็นเพราะผมเป็นต้อหิน ผมรักษามาสิบห้าปีแล้ว รักษาไม่เห็นรักษาไม่หาย และอีกข้างหนึ่งเนี่ยสิบก็ไปเสียเจ็ดเหลือแค่สาม แล้วเมื่อก่อนนี้เมื่อปีที่แล้วยังขับรถได้มาปีนี้มันขับไม่ได้แล้วเลยต้องหาผู้ช่วย มาช่วยขับรถให้ ดูช่วยขับรถช่วยดูแลเหมือนพ่อ เหมือนเหมือนพี่เหมือนเหมือนน้องเหมือนพยาบาลผู้ช่วย แล้วก็เท่ากับว่าเท่ากับเป็นเป็นช่วยดูแลให้อย่างเต็มที่เลย เราก็ฝาก ตัวเรา ไว้กับเจ้าสาวช่วยดูแลจนกระทั่ง ไม่รู้วันไหนจะไป ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยครับ ครับผมใจให้ก็จะเป็นช่วยเป็นหลายๆอย่างให้นะครับ ก็ผ่านไปด้วยดีโกตีเนี่ยส่งน้องชายไปเรียนซ่อม ช่างซ่อมวิทยุโทรทัศน์นะครับแต่น้องโกตีเนี่ยก็ไปเรียนร้องเพลงนะครับ เสียงเขาดีมาก
มีความสุขนะดูแลกันใน ตลอดไปเลยนะอ่าความ
ดอกนี้หอมหวนฤดี ทุกคืนที่ฝันทุกวันที่เพ้อ ใจ แก้วใจจ๋า รู้ตัวไหมว่า ใจ แก้วของตา
โชคดีนะกับเป็นมีความสุขนะเห็นนะดูแลดีๆกันนะ
ได้ได้ได้